วันนี้มีคนเรียกร้องในคอมเมนต์นั้นเยอะมากว่าพี่ทำอีกพี่ทำอีกยังไงพี่ก็ต้องทำอีกคราวนี้ผมว่าเราเล่นต่ำกว่า40เลยต่ำกว่า40เราหยิบหมดโจ๊กหมูยัง40เลยคุณ
เออ เออว่ะ
ไอ้เหี้ยกูเจอหนึ่งแล้วว่ะ
นี่ข้าวไก่กระเทียม
เหมือนจะเยอะว่ะ ไอ้เหี้ยยังไม่ไปโซนนู้นเลยนะผมมองเข้าไปนะ
บึมแหละ โอ้โห
เชลฟ์นี้ต้องกวาดหมดอะ
เออ
เฮ้ยก็ไม่เยอะโอ้โหมีเชลฟ์นี้อีก
มีตู้หนึ่ง
ลืมดูอ่ะสปาเกตตี้ราคาไม่ถึง40น่าคิดนะ
ใช่
ลองดูปริมาณครับ1 2 3
อ่า
เฮ้ยปริมาณดีมากครับทุกคนครับ
จืดจืด
นี่ครับทุกคนครับล่าสุดเพิ่งทำคลิปรีวิวข้าวกล่องเซเว่นครับทุกคนครับ
อ่า
9 วัน 3.2 แสนวิวเป็นข้าวกล่องแบบพรีเมียม
ครับผม
แล้วก็คนชื่นชอบเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราเปิดคมๆเลยสวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องโอ๊ตขั้วโลก
โอ้โหไอ้เหี้ยเวไปละ
ไปเลย
เออ
ยอดวิวขนาดนี้มึงจะไปไอ้เหี้ยข้าวแกงไม่เอาแล้วเฮ้ยเราชอบช่วงนี้เรากินข้าวกล่องเซเว่นแล้ววันนี้ครับทุกคนครับเนื่องจากรู้สึกว่ากระแสตอบรับดี
เหลือ ห้า
สำหรับคลิปที่เรารีวิวข้าวกล่องพรีเมียมของเซเว่นคราวที่แล้วเราทำราคาเท่าไหร่นะ
เกิน60หยิบหมด
เกิน60ใครที่อาจจะขี้เกียจออกจากบ้านแต่ว่าอยากกินข้าวแบบดีๆหน่อยเซเว่นเขามีข้าวกล่องแบบพรีเมียมครับทุกคนครับเกิน60คราวที่แล้วเรารีวิวไปแล้ว
ครับ อ่าใช่
วันนี้มีคนเรียกร้องในคอมเมนต์นั้นเยอะมากว่าพี่ทำอีกพี่ทำอีกยังไงพี่ก็ต้องทำอีกเพราะฉะนั้นวันนี้โอ๊ตขั้วโลกครับทุกคนครับจะมารีวิวคราวที่แล้วเราเกิน60หยิบหมดคราวนี้ผมว่าเราเล่นต่ำกว่า40เลยต่ำกว่า40เราหยิบหมดมาดูกันว่าช่วงสิ้นเดือนเราเข้าเซเว่นเราสามารถกินข้าวอะไรได้บ้างวันนี้เราปักหมุดเลยกับเมนูข้าวกล่องเซเว่นราคาถูกครับทุกคนครับ
เออ ครับผม
ต่ำกว่า40หยิบหมดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปซื้อที่เซเว่นกันก่อนไหม
ไป ได้ไปเซเว่นก่อนเลย
มาดูกันว่ามันจะมีเยอะขนาดไหน
อ่า
เมียผมเอารถไป
เออไม่มีรถเลยใช้วันนี้
ต้องอาศัยรถออมแอมแล้วมึงดูน้องออมแอมดิ
อ่า อ่า
ออมแอมว่าคุณว่าตัวบางไหม
อ่ะตัวบาง
บอบบางไหมคุณว่า
บอบบาง
เทียบกับพวกเราอะบอบบางเป็นผู้หญิง
ใช่ บอบบาง ตัวเล็ก
แล้วมึงดูขับรถดิ
โอ้
เหมือนมึงต้องกินM100ก่อนมาขับ ไอ้เหี้ยสู้ชีวิตใช่ไหม
เออ
ดูดันกว่าฟอร์ดเรนเจอร์ไอ้เหี้ยใหญ่กว่าด้วยไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีทั้งหมดกี่อย่าง
ไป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 
ขึ้นครับขึ้นครับขึ้นรถนะ ทุกคนนี่คราวที่แล้ว
อ่า
ที่เป็นพวกข้าวกล่องพรีเมียมนี่อยู่โซนนี้
ตัวนี้
โซนนี้มันจะเป็นพวกข้าวกล่องพรีเมียมเกิน60 50อะไรอยู่ตรงนี้
อ่า
แต่ว่าผมว่าโซนนี้ไม่น่าจะมีต่ำกว่า30ครับทุกคนครับลองเช็คโจ๊กหมูยัง40เลยคุณ
เออว่ะ
ไอ้เหี้ยกูเจอหนึ่งแล้วว่ะ
นี่ข้าวไก่กระเทียม
เหมือนจะเยอะว่ะ ไอ้เหี้ยยังไม่ไปโซนนู้นเลยนะไก่กระเทียมมาแล้วครับ
บึมแหละ โอ้
39 บาท ไอ้ตู้นี้แหละ
โหตัวนี้ทีเด็ดเลยแหละ <chuckles>
ไอ้ตู้นี้แหละที่เหมือนจะเยอะเลยว่ะผมมองเข้าไปนะ
โอ้โห
เชลฟ์นี้ต้องกวาดหมดอะ
เออ
เฮ้ยก็ไม่เยอะโอ้โหมีเชลฟ์นี้อีก
<chuckles> มีตู้หนึ่ง
ลืมดูอ่ะ พวกกล่องเหลี่ยมเนี่ย มันจะเป็นกล่องเหลี่ยมอย่างนี้ครับราคา35เริ่มต้นที่ 35กระโดดไป37ตรงนี้ต้องกวาดหมด5แล้ว
ครับผม อ๋อ โอ้โห เอาให้ดีนะ <chuckles> หยิบบึมเลยนี่เซเว่นแรกเนี่ย
รวมเป็น7แล้ว
อ่า
ได้มาอีก5รวมกับไอ้นี่7
เป็นเรื่องและสิบ
12 ไปจ่ายตังค์ครับเซเว่นแรกได้มาทั้งหมด12เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันครับทุกคนครับว่าเซเว่นต่อไปมันจะมีอีกสักกี่อย่างให้เราหยิบครับวันนี้เรา research กัน3เซเว่นนะ
ได้
ถ้าโผล่มาก็เอาถ้าไม่โผล่มาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แต่ถ้าโผล่มาเยอะก็ซ่อนหน่อย
เก็บหน่อยอะ <chuckles> เออ
7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3เอาละครับ ไอ้เหี้ยความรู้ใหม่เลยวะ
เออ
เพราะว่าปกติเราทำ YouTube มานานนะพวกห้างเงี้ยถ่ายไม่ได้แน่ๆ
อ่าใช่ อ่าใช่
แล้วก็ตลาดนัดกลางคืนที่มันเป็นดูเป็นจริงจังอ่ะพวกตลาดรถไฟ
รถไฟ
ตลาดหัวมุมหัวแมวอะไรอ่ะพวกนั้นถ่ายไม่ได้ครับต้องขออนุญาตก่อนแมคโครอ่ะแมคโครก็ถ่ายไม่ได้
อ่า ใช่ใช่ ถ่ายไม่ได้
แต่เซเว่นนี่ไอ้เหี้ยก็ทุกช่องเหมือนกันนะ
เออ
ที่ถ่ายกันนะ
ถ่ายกันเยอะนะ
ชี้ให้ดูป้ายด้วย
อ่า
เออห้ามถ่าย
อ๋อ
ไอ้เหี้ยทำไมมีลาบูบูปลอมขายไงเปลี่ยนเซเว่นแล้วเขาหน้างอนแล้ว
<chuckles> งอนแล้ว <chuckles>
แล้วกูวิ่งนู่นออกพระประแดงเลย
โอ้โหไกลกว่าเดิมอีก <laughs> ใกล้ๆก็มีครับผม
นี่ครับ เซเว่นสุดท้ายของเรา
อ่า
มื้อนี้เราได้มาเพิ่มอีก3กล่องครับทุกคนครับเป็นพวกกะเพรากุ้งมีข้าวกะเพราไก่กะเพราไก่แบบไอ้ปรุงสดนะแล้วก็อีกเมนูนึงอะไร
ครับผม
ลืม
เนี่ยเลยไปจุ่มนึง
เอาไปแค่นั้นครับทุกคนครับ
<chuckles>
รับข้อมูลไปแค่นั้น
เออ เออ ครับผม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรีวิวกันไหม
อ่าไปรีวิวกันเลย
เราไปรีวิวกันดีกว่าครับทุกคนครับได้มาประมาณ10เกือบ20เมนู
เกือบ20 เมนู
แล้วคัดให้ดูกันเอาตัวเป้งๆเลยตัวไหนน่าสนใจเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับทุกคนครับ35 37 39เนาะ3ราคามีแค่นั้นครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นมาดูกันว่าถ้าคุณจะซื้อข้าวกล่องเซเว่น
อ่า
แบบราคาประหยัดในช่วงสิ้นเดือนเนี่ย
ครับผม
คุณจะสามารถกินอะไรได้บ้าง
เออนั่นน่ะสิ
ปริมาณอันไหนมันคุ้มมันอิ่มถ้าอยากได้อิ่มๆต้องหยิบอันไหน
อ่า
ถ้าอยากได้อร่อยต้องหยิบอันไหน
นั่นน่ะสิเออโอ๊ยทั่วโลกซะแล้ว
ไป ก๊อปให้รู้ว่าก๊อปอ่ะ ก๊อปชัดๆอ่ะ
<chuckles> เออเดี๋ยวเขาก็มาคอมเมนต์อีก <chuckles>
2 ชั่วโมงอย่างเงี้ยมั้ง <laughs> footage 70 กิกอีกแล้วจะโหลดกว่าจะอะไรกันทุกคนครับข้างหน้าของเราตรงนี้คือข้าวกล่องเซเว่นนะ
โอ้ เออ ครับผม ใช่แล้วโอ้โห
เมนูข้าวกล่องแบบอาหารจานเดียว
ใช่
แบบเวฟแล้วกินได้เลยที่ราคาต่ำกว่า40 บาทของเซเว่นอีเลฟเว่นครับทุกคนครับ
ตัวถูกเลย
ลองบอกราคาก่อนไหมคุณ
อ่ะได้สิ
ลองบอกราคาก่อนครับทุกคนครับจริงๆจำแนกไม่ยากเลย
อ่า
ราคามันจะมีอยู่3ราคาแค่นั้นเอง
ครับ
35 37 กับ39
อ่ะ
บาทโซนนี้ครับทุกคนครับมันจะอยู่ในโซนตู้อาหารสดอาหารพร้อมทานอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อาหารปรุงสดอ่ะถ้าเป็นกล่องอย่างนี้ครับราคา39 บาท
ใช่
แล้วก็ไอ้พวกกล่องยาวๆอย่างนี้ครับทุกคนครับนี่กล่องยาวๆแบบนี้มันจะอยู่ในตู้แช่แข็งแต่ว่าอันนี้กล่องยาวกว่าดูเยอะกว่าอันนี้คือ39 บาทเช่นกันครับทุกคนครับแล้วก็พวกเมนูพวกนี้เป็นกล่องเหลี่ยมเล็กๆพวกนี้ราคาเริ่มต้นที่35ครับแต่ถ้ากระโดดไปพวกกุ้งแซลมอน
เออ
กุ้งปลาหมึกพวกนี้จะ37 บาทครับแค่นี้เลยราคาไม่ซับซ้อน35 37 39 ราคาไม่เกิน40แน่นอนที่หยิบมาในวันนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามารีวิวไหมในลิ้นของพวกเราชาว
เออ
EaterOat รสชาติมันจะถูกใจเราสักแค่ไหนแล้วก็มารีวิวให้ดูกันด้วยว่าแต่ละเมนูเนี่ยปริมาณมันจะเยอะแค่ไหน มากันที่3ตัวนี้ก่อนเลย
อ่า
3ตัวนี้มันจะเป็นข้าวกล่องประมาณนี้ครับทุกคนครับอยู่ตรงโซนอาหารปรุงสดพร้อมทานมันมีชื่อซีรีส์มันปะวะ ตัวนี้คือ
ชื่ออาหารอิ่มคุ้มเพราะว่ามันชอบจัดโปรโมชั่นแบบสองกล่องลดราคาอะไรเงี้ย
ชัวร์เปล่า
ชัวร์หนูค่ะ
ไม่ใช่ไปดูจริงๆอิ่มจ้าแล้วก็ตลกเลยนะ
จริงจัง
ตอนเวฟอ่ะพี่เขาแกะฉลากออก
อ่าใช่
ตัวนี้ครับทุกคนครับมีทั้งหมด3เมนู มา
อืม
ตัวนี้คือข้าวกะเพราไก่
อ่า
กะเพราคั่วไก่กะเพราไก่คั่วนี่ผมให้ทุกคนดูปริมาณก่อนผมว่าปริมาณโอเคนะเอ้ตูดตื้นเหมือนกันนะ <laughs> ปริมาณข้าวเอ่ยปริมาณกะเพราตัวเนื้ออาจจะน้อยหน่อยไม่น้อยหน่อยอ่ะน้อยเลย
น้อย
สีสันดูดีนะทุกคน
อ่า
อันเนี้ยคือหน้าตาไม่แตกต่างจากอาหารตามสั่งเลยครับทุกคนครับ อร่อยเลยยิ่งกะเพราเซเว่นทำได้ดีตลอดเลยซึ่งอันเนี้ยผมว่ารสชาติจริงๆไม่แตกต่างจากร้านอาหารตามสั่งเลยนี่อันนี้อ่ะ
ครับผม
อร่อย จริงๆเซเว่นมันอร่อยอยู่แล้ว
กะเพราเลยอ่ะกลิ่นใบกะเพราชัด
ให้คะแนนเลยไหม
ครับผม
ตัวนี้คือผมเซตมาตรฐานเลยนะอันนี้คือรสชาติอร่อยแบบร้านอาหารตามสั่งผมให้ที่8
อ่า
หนูให้7
หนูให้9
8 7 9ตอนนี้ค่ามีนอยู่ที่8คุณเท่าไหร่
อ่า 6
เมนูต่อไปครับทุกคนครับอันนี้เมนูไก่กระเทียม
ครับผม
นะปริมาณอ่ะให้ดูปริมาณก่อนผมโกยไก่มาให้ดูเลยจะน้อยไหมมันก็น้อยแหละแต่มันก็ไม่ได้น้อยจนน่าเกลียดนะความรู้สึกผมนะไก่ประมาณนี้อ่ะทุกคนดูด้วยสายตาเอาอ่ะผมว่าร้านอาหารตามสั่งบางร้านอ่ะให้เยอะกว่านี้นิดเดียวนะเนี่ยผมว่าปริมาณโอเคครับแล้วก็เนื้อเขามาเป็นชิ้นอย่างเงี้ย คุณ
อืม
เฮ้ยโอเคนะ อันนี้รสชาติแบบเด็กกินได้นอกเหนือจากกลิ่นของกระเทียมเนี่ยมันจะมีกลิ่นของพวกรากผักชีอะไรพวกนี้นะพวกกลิ่นของสามเกลือที่เด่นๆขึ้นมาแล้วก็กลิ่นของกระเทียมที่เด่นขึ้นมา
ครับผม
หนูเคยกินบ่อยด้วยอันเนี้ย
เซเว่นนะ
ใช่อันเนี้ย
มึงกินตอนไหน
กินตอนก่อนคบกับมึงอะ
เออ
จบเนาะไม่อร่อยอะแม่หนูชอบพวกอย่างเงี้ยหนูชอบกินข้าวเซเว่นหนูพูดตรงๆหนูว่ามันอร่อยอยู่แล้ว
ตัวนี้ให้คะแนนเลยไหม
ครับผม
ส่วนตัวผมรู้สึกว่ากลิ่นรากผักชีกระเทียมพริกไทยชัดตัวนี้ผมเซตมาตรฐาน8เหมือนกัน
ใช่
หนูก็8
8
เฮ้ยโอเคนะ
โอเคอันนี้โอเค
อันนี้ถือว่ามาตรฐานดีนะกลิ่นมันชัดครับทุกคนครับตัวนี้โอเค แล้วอันนี้ครับทุกคนครับอันนี้คือเมนูข้าวผัดหมูจากที่เราดูอ่ะส่วนใหญ่ที่ราคา30กว่าวัตถุดิบส่วนใหญ่จะเป็นไก่แต่อันนี้คือขยับเป็นหมูครับทุกคนครับเป็นข้าวผัดหมูนี่ตัวนี้หน้าตาโอเคลองดูหมูไหมหมูหลบๆอยู่ตรงนี้ครับมีเท่านี้ประมาณนี้แหละ <laughs> ค่อนข้างไปทางน้อยอ๋อมีอยู่มันจะมีซ่อนอยู่เป็นหมูจ๊ะเอ๋ครับตัวนี้ <laughs> มาลองเลยนี่ผมพบแบบนี้เลย ตัวข้าวเวฟมาใหม่ๆนุ่มแน่นอนแต่ถ้าทิ้งระยะไว้ก็อาจจะกระด้างลดหลั่นตามลำดับลงมามีกลิ่นหอมไหมมีกลิ่นหอม
มีนะ
สีหน้ารู้คะแนนมาเลย
No comment เลย
ตัวนี้นะผมแอบรู้สึกว่าถ้าเวฟมาใหม่ๆอาจจะข้าวนุ่มแต่ทิ้งไว้อะทิ้งระยะไว้อะไอ้พวกเนี้ยข้าวยังนุ่มอยู่นะแต่ตัวเนี้ยแอบข้าวจะแข็งกว่าตัวอื่นตัวเนี้ยผมให้คะแนนที่6
ใช่ใช่ใช่ อ๋อ
ห้าจืดไป
อืมเหมือนแอมเลย5จืดจืด
คุณ
7
<laughs> บอกแล้วไอ้เฮียนี่รสนิยมมันแปลกๆไอ้ตัวเนี้ย ขยับมาซีรีส์กล่องยาวครับทุกคนครับ2อันนี้ราคา39 บาทเหมือนกัน2ตัวนี้เป็นเมนูอาหารแช่แข็งเนาะเริ่มจากตัวนี้ก่อนครับทุกคนครับ basic เลยข้าวไข่เจียวทรงเครื่องครับทุกคนครับตัวนี้โอ้แต่ตัวนี้แอบแพงนะ ข้าวไข่เจียวผมว่าตามร้าน40หากินได้อยู่นะ
ใช่ใช่ใช่
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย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 ดูทรงดีว่ะสีสวยกว่าเมียกูเจียวอีก
ดี
เจียวดีกว่ามึงด้วย
ไอ้บูลลี่กูอะบูลลี่ไข่เจียวอะนี่อันหน้าตาดูดีผมว่าไข่น่าจะอยู่แค่ฟองเดียวเนี่ยอย่างเงี้ยคือไข่หนึ่งฟองไข่หนึ่งฟอง40ผมถือว่าแพงนะ ลองชิมครับทุกคนครับนี่
อืมแต่ไข่นุ่มจริงไข่นุ่มแบบที่เขาบอกหน้ากล่องเลยไข่นุ่ม
อ่า
สิ่งที่ผมคาดหวังคือทรงเครื่องก็คือเครื่องเยอะอ่ะเครื่องเยอะไหมโอเคข้าวแข็งแต่ไข่เจียวนุ่ม
ใช่
ไข่เจียวนุ่มแล้วตัวไข่เจียวมีความหอมไหมมันก็เป็นหอมแบบไข่เจียวที่ทำทอดทิ้งไว้นานๆแล้วมาเวฟอ่ะมันไม่ได้รู้สึกหอมอร่อยเหมือนไข่เจียวใหม่วันนี้ผมให้รสชาติไปอยู่ที่7ครับอ่ะ
6.5แล้วกัน
ผม6แล้วกัน
ผมว่ารสชาติไข่เจียวถ้าเจียวกินที่บ้านอร่อยกว่านี้ครับครับ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือเมนู สปาเกตตี้ขี้เมาไก่ครับทุกคนครับตัวนี้ราคา39 บาทสปาเกตตี้ราคาไม่ถึง40น่าคิดนะ
ใช่
คุณไม่สามารถหากินได้ที่ไหนเลยอะลองดูปริมาณครับ1 2 3
อ่า
เฮ้ยปริมาณดีมากครับทุกคนครับนี่ตัวนี้เป็นไก่สับมาข้างบนแบบนี้น้อยถึงไปน้อยมากครับทุกคนครับมีไม่เยอะครับเขาก็จะโรยมาข้างบนแบบนี้ให้เปิดมาเจอไก่เลยแต่ถามว่าคุยเข้าไปข้างล่างมีไก่อีกไหม เอ๊ก็เหมือนไม่มีนะ
ไม่มีนะ
กระพงกะเพรามีเห็นครับทุกคนครับขี้มงขี้เมาแบบนี้แล้วก็ปริมาณโอ้
โอ้
เฮ้ยปริมาณโอเคว่ะ อะไรนี่มันกลิ่นพวกกะเพราเขาอะโคตรดีเพราะว่ากะเพราเซเว่นอะเป็นหนึ่งตัวที่มันชูโรงเว้ยถ้าคุณไปดูคลิปของเสือร้องไห้คุณลองไปดูนะมันจะมีกรรมวิธีการใส่กลิ่นเข้าไปเพิ่มกลิ่นเข้าไปให้มันมีความหอมมากกว่าเดิมอะ
เออ
ลองแอมลองให้
กลิ่นชัดรสชาติชัด
รสชาติดีอร่อย
เผ็ด เผ็ดปลาย
ว่าอันนี้โอเคอร่อย
อันนี้อร่อยเลย
อร่อยเลย
อันนี้เป็นหนึ่งตัวที่ผมกินมาแล้วผมรู้สึกว่าเฟี้ยวเลยตัวนี้ผมให้9เท่าไหร่
9เหมือนกัน
เฮ้ย
อร่อย
อืมหนูก็เก้า
เนี่ยเป็นไง
มื้อนี้สปาเกตตี้เจอมักกะโรนีเข้าไปฮะทุกคนนะ
หมาคู่เลย
39ครับทุกคนก็ผมว่าราคา39ก็สมเหตุสมผลมี2แบบครับทุกคนครับตัวนี้สีแดงๆตัวนี้มักกะโรนีไก่ครับทุกคนครับเป็น tomato sauce นะส่วนใครที่ไม่ชอบตัวซอสครับทุกคนครับขยับเป็นตัวนี้เลยมักกะโรนีชีสและไส้กรอกครับทุกคนครับเปลี่ยนจากไก่เป็นไส้กรอกแล้วเพิ่มชีสเข้าไปเปิดดูปริมาณครับทุกคนครับอ๋อมแอมบอกว่า39 บาทแล้วผมราคายังไงไม่รู้
อุ้ยแก้37ใช่
เออ
37 บาทก็คะแนนเพิ่มนะพอมันเป็นมักกะโรนีอ่ะ
เออ ใช่
เนี่ยผมเปิดดูนะ1 2 3
โอ้โห
ปริมาณประมาณหนึ่งนะทุกคนนะ
ประมาณนึงเลย
แต่ถามว่าอิ่มไหมผมว่าไม่อิ่มหรอกแต่เด็กกินได้
อ่าใช่
เนี่ยถ้าคุณซื้อให้ลูกให้เต้ากินเนี่ยหนึ่งอิ่มได้ซอสเซิร์ชดูโอเคทุกคนปริมาณไม่ได้เยอะแต่ว่าหน้าตาดูโอเคดูน่ากินเลยผมลองไปอย่างนี้เลย
อ่า
นี่คำนี้ครับทุกคนครับ เด็กอ้วนๆมันโตมากับพวกเมนูพวกนี้อยู่แล้วรสชาติที่ผมชอบก็คือเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานเค็มแบบ balance อ่ะแล้วเปรี้ยวหวานมามีซอสแบบเนี้ยคือเมนูที่ผมโคตรชอบเลยทุกคนเนี่ยอ่ะลองไอเด็กอ้วนอีกตัวดิ
อืม
นี่ไง
ดีเลย
นี่ไงเด็กอ้วนมันชอบกันอยู่แล้วผมลองไส้กรอกนะ
อืม เฮ้ย
อร่อยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เด็กอ้วนเหรอองค์อาจ
เด็กอ้วน
ซอสมันเข้มข้นใช่อร่อยเลย
อร่อย
เอ้ผม happy ว่ะ37 บาทด้วยตัวนี้ผมให้ 9.5
หนูให้10หนูชอบแบบเข้มข้น
มาแล้ว 10มาแล้วคะแนนเต็มมาแล้วคุณเท่าไหร่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว 10เลย
นี่
จริง
เฮ้ยอันนี้ขึ้นแท่นนะอันนี้อันดับหนึ่งนะ
โอ้ยจริงเลยอันเนี้ยสิอร่อยเลยแหละ
อ่ะลองขยับไปตัวนี้นะตัวนี้น่าสนใจพอมีชีสเนี่ย
ใช่
แม่งยิ่งดึงดูดเด็กเข้าไปใหญ่เลย
โอ้ยแล้วใหญ่เลยแหละ
นี่เปิดปริมาณดูดิว่ามันจะน้อยไหม ลองชิมครับทุกคนครับตัวนี้ หลักๆคือเน้นความหอมความเข้มข้นมันไม่ได้เยอะอะไรมากมาย
มันกินได้ไม่ใช่มันไม่อร่อยเลยแต่มันไม่ได้แย่
มันไม่ได้แย่
ไม่แย่
อืม
ตัวนี้ผมให้อยู่ที่ 7.5 ได้หอมๆนัวๆ
ใช่ นี่
ข้าวผัดครับทุกคนครับ
รวมข้าวผัด
อันนี้จะเป็นซีรีส์ของพวกข้าวกล่องแบบกล่องเหลี่ยมเงี้ยแหละมันจะเป็นกล่องเหลี่ยมที่ราคา 35-37 บาทมีหลายอย่างนะทุกคนนะมีหลายเมนูเลยพวกกล่องเหลี่ยมเงี้ยมีหลายเมนูเลยแล้วก็เป็นของที่แบบแช่แข็งอยู่ในตู้ครับทุกคนครับตัวแรกผมไปตัวนี้ก่อนเลย ตัวนี้เป็นอันนึงที่แบบเฮ้ยมีด้วยเหรอข้าวญี่ปุ่นผัดแซลมอน
อ๋อเออ
ข้าวก็เป็นข้าวญี่ปุ่นวัตถุดิบก็เป็นแซลมอนขายราคา37ป่ะตัวเนี้ย37 บาทนะ
17
และตรงนี้เขาจะเขียนด้วยเนี่ยเอาผมอ่านป้ายก่อนนะข้าวผัดหอมกลิ่นคัตสึโอะครับกลิ่นปลาคัตสึโอะคือกลิ่นปลาแห้งอ่ะ
อ่า
ชนิดหนึ่งของญี่ปุ่นอ่ะมันจะต้องหอมกลิ่นปลาแห้งนะทุกคนนะลองแกะออกมาดูครับทุกคนครับ
เออเออเออ
ปึ๊บ
อืมเฮ้ย
เอ้ย
เออทำมาน่ากินเลยอะ
โอ้ยนี่แซลมอนอยู่นี่
นี่มีแซลมอน
นี่ไอ้เหี้ยแอร์อย่าเป่านะแอร์ห้ามเป่าเลยนะ
หายไปเลยนะ
<laughs> นี่มีประมาณนี้ครับทุกคนครับก็มาหนึ่งชิ้นแบบนี้
ครับผม
แล้วก็บางๆเลยแหละบางถึงบางบางเชียบเลยแหละ
อืม <laughs> เออ
เฮ้ยอันนี้โอเคมากๆเลยอะ
โอเคเลย โอเคเลยอ่ะ
มากๆถึงมากๆเลยแหละรสชาติไม่ได้จัดแต่ว่ามีรสชาติหอมๆเค็มๆนัวๆกลิ่นปลาแห้งชัดได้กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นครับตัวนี้อร่อย9
10
เก้า
ผมว่าตัวนี้ตัวเก่งๆนะสองตัวนี้ เมนูนี้ครับทุกคนครับตัวนี้คือข้าวผัดพริกเผาหอยลายเปลี่ยนจากแซลมอนมาเป็นหอยลายก็โอเคนะหอยลายก็แพงอยู่นะคุณตัวนี้
ใช่
เปิดดูครับทุกคนครับตัวนี้
นี่อยู่ประมาณนึงโอเค
หน้าตายังไงโอ้กลิ่นตีเลยว่ะ
เออ
เปิดปุ๊บกลิ่นออกเลยอะ
เด่นมาเลยอ่ะ
หอยลายก็โอเคนี่เนื้อหอยลายมีให้ครับกลิ่นพริกเผากับโหระพาแม่งเข้ากันอยู่แล้วลองแบบไม่มีหอยก่อนทุกคน ไอ้เหี้ยแม่งดีเหมือนกันเว้ยเฮ้ยมันรสชาติไทยๆอ่ะคุณอร่อยแฮะ
น่าสนใจ อร่อย
เฮ้ยนี่อร่อยแฮะ
เหมือนเราเอาผัดพริกเผาไปคลุกกับข้าวอ่ะ
คุณลองดิ
อร่อยอ่ะไม่เผ็ดด้วย
ถ้าหาข้าวผัดที่รสชาติเข้มข้นนะผมให้ตัวนี้ไอตัวเมื่อกี้แซลมอนอ่ะมันจะหอมนัวๆตัวนั้นให้9ตัวนี้ผมให้ 9.5 เอา
โอ้โห เออเปิดสูง
9.5
9.5 เหมือนกัน
เฮ้ยอร่อย
อ่า
อร่อยมากรสชาติเข้มข้นผมเป็นคนไทยผมให้ตัวเนี้ยแต่ว่ากินทุกมื้อเบื่อผมผัดไปข้าวผัดแซลมอน ก็ได้
ก็ได้
ตัวสุดท้ายของข้าวผัดครับทุกคนครับตัวนี้ข้าวผัดกระเทียมหมูคั่วพริกเกลือครับทุกคนครับนี่เปิด
อ๋อเออแปลกใหม่ อุ้ย
ให้ดูหน้าตาก่อนปริมาณพวกนี้ไม่เยอะครับทุกคนครับอย่างผู้ชายนะผมว่า2 กล่องตัวหมูก็จะเป็นหมูบางๆมาเหมือนเดิมครับทุกคนนะหมูพวกนี้ผมรู้สึกว่ามันจะชืดหน่อยนะ
ใช่
กระเทียมกระเทียมกระเทียมโคตรโคตร
กระเทียมกระเทียม กระเทียมจริงๆ
มาไม่หลบไม่ซ่อนเลยอะกระเทียมโคตรชัดครับทุกคนครับชัดมาก
เออ โอ้โห
อร่อย
กระเทียมแบบกระเทียมเลยอะ
อืม
กระเทียมแบบไม่หลบไม่ซ่อนกระเทียมแบบโจ่งแจ้ง
เออ
รสชาติรวมๆ9นะ8จุดปลายๆปัดขึ้นเป็น9อ่ะ
หนู9
ควรยังไง
8.5
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่คะแนนแบบ 4.00 อ่ะ
อ่าใช่ อืม
กะเพราเจ
อ่า
กะเพรามังสวิรัติครับทุกคนครับเปิดให้ดู นี่
โอ้
พอมันเป็นของเจเลยให้ซะเยอะเจเซเว่นเลย
ใช่
สิ่งที่มันแปลกนะคือกะเพราตัวนี้นะมันจะใส่เนี่ยคุณดูดิใบมะกรูด
ใบมะกรูด
มันจะรสชาติแบบกะเพราก้ำกึ่งกับผัดขี้เมาเว้ยไม่พูดมากครับกินเลยดีกว่าตัวนี้กะเพราเจ
ใช่
อร่อยรสชาติเข้มข้น หอมอร่อย
อืม
อร่อย
แบบโปรตีนเกษตรดีเลยอ่ะ
มันเป็นโปรตีนเกษตรแบบดีอ่ะ
อืม
เฮ้ยอันเนี้ยโอเคว่ะ
อ่า
ผมไม่เคยเข้าร่วมเทศกาลกินเจแล้วทุกคนอย่าด่าผมนะ
อ่า
แต่
เออ
มันไม่อร่อยผมอะถ้าผมกินเจแล้วผมไม่สบายใจอะอึดอัดอะมันก็คงไม่ใช่บุญสำหรับผมไงแต่ว่าสำหรับเมนูเนี้ยเป็นเจที่ผมกินแล้วผมรู้สึกอร่อยเว้ย
อืมเออ
อร่อยแล้วกินได้
อร่อยเลย
ตัวนี้อร่อยผมพูดตั้งแต่ก่อนที่ผมจะกินแล้วผม
อร่อย
อ่า
เพราะว่ามันเป็นเมนู ที่ผมไม่ค่อยซื้อข้าวเซเว่นกินไม่รู้เพราะอะไรแต่ผมไม่ค่อยซื้อกินตัวนี้เป็นอาหารเจหนึ่งที่ผมกินแล้วผมว่าอร่อยไปอยู่แล้วผมไป9อยู่แล้ว
อืม
หนูให้8
แต่นะแปดแล้วเอนะเขาก็ยังให้เอนะคุณเท่าไหร่
ผมให้9
หนู9
นี่
อืม
นี่เป็นพวกกะเพรานะไอมีอันนี้เป็นผัดเผ็ดหน่อยข้าวกะเพราปลาหมึกอันนี้ผมอยากรู้มากราคา37 บาทเนี่ยมันจะได้เยอะแค่ไหน
เออจะว่า
ข้าวกะเพรากุ้งเงี้ย37 บาทครับทุกคนครับคุณหากินไม่ได้ร้านอาหารรับสั่งอ่ะบอกป้าผมขอข้าวกะเพรากุ้ง37 บาทป้าบอก <laughs> ป้าบอกว่าอ๋อถ้ามีก็บอกด้วยป้าบอกด้วยอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อ โอ้โหดูป้าพูดเร็ว
<laughs> ตัวนี้เป็นกะเพราปลาหมึก
กะเพรากุ้งอืม
กะเพรากุ้ง กะเพรากุ้งกะเพราปลาหมึก
เออไปเวทะเลเลย
CG ผมจะเป็นทะเลตอนนี้จะเป็นตัวผม
อ่า มีอควาแมนด้วย
ฉลาม
อ่า
มาแล้วฉลามมา
ฉลามมา
ปลาวาฬปึ๊บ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 ม้าน้ำขึ้นมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บสาหร่าย
เออ มีสาหร่ายด้วยเหรอ
แล้วก็เป็น bubble ปึ๊บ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 อย่างเงี้ย
เออ อืม
แล้วก็เป็นสามีเด็ก4 คน
อ่า โอ้ Baby Shark ด้วย โอ้
<laughs> เอาตามนี้นะตามที่ผมพูดน่ะ
อ่า โอ้เอาต้องเอาอย่างนี้ใช่ไหม
เอาตามนี้เลยเอาตามนี้เลย
โอเวอร์แอคติดต่อไป ติดต่อโอเวอร์แอค
ไม่คุณคนนี้เขาเป็นไรอ่ะ
อ้าว
ครับผม
ก็สองอันตรงนี้
อ่า
เปิด ดูจากหน้าตาผมก้าวเลย
อ่า
ผมก้าวเลย
นี่ยังไม่เห็นเลยนะ
อย่างนะผมยังไม่ให้ทุกคนดูนะผมเห็นปลาหมึกไปแล้ว
เออ
อันนี้9ลงมา
เอา
9ลงโอ้ยนี่มาอีกแล้ว มาอีกแล้วลูกกุ้งมาแล้วเป็นกุ้งอย่างนี้ครับทุกคนครับให้มาเยอะไหมก็เหมือนจะน้อยด้วย <laughs> 7-8 ตัวสำหรับกุ้งไซส์อย่างนี้ครับทุกคนครับมากน้อยแค่ไหนก็ว่ากันไปแต่มันเป็นกุ้งนะก็เข้าใจได้
ครับผม เออ
7-8 ตัวสำหรับกุ้งไซส์นี้นะครับผมแล้วก็พวกกระพงกะเพราก็
เออ
กับข้าวน้อยครับทุกคนครับตัวนี้กับข้าวน้อยแต่ว่าดูตัวนี้ครับตัวนี้หน้าตาดี ตัวนี้
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์จริง
บ้า เออ
กับกะเพราปลาหมึกราคา37 บาทนี่
โอ้
ไอ้เหี้ยหรือกูแกะได้กล่อง secret วะ แล้วปลาหมึกแบบไม่ใช่ปลาหมึกปลอมอ่ะ
อืม
ไม่ปลาหมึกไก่ปลาหมึกหมูกระทะ
ใช่
อันนี้โอเค ลองอันนี้ก่อนไหม
ลองนี่ก่อน
แล้วก็มันจะได้เทียบกันแล้วก็โดดมาอันนี้เลยดีๆเลย
อ่าใช่
กะเพรามันก็เหมือนกะเพราอืม
กะเพรารสชาติดีกะเพราเซเว่นรสชาติดีแต่ตัวกุ้งอะผมว่าแข็งอันนี้คือพวกผมไม่ได้เวฟเองนะอันนี้เป็นคุณภาพแบบเซเว่นเวฟให้นะ
อ่าใช่
ก็ต้องตามนั้นเลยนะ
ตามนั้นเลย
รสชาติกะเพราอร่อยแต่ว่ากุ้งแข็งข้าวแข็ง
ตัดคะแนนเรื่องกุ้งตัวเล็กครับแล้วก็ปริมาณน้อยตัวนี้ผมให้ไปที่7
อืม
6.5
อืมหนูเท่าแอมมา6.5
ผมให้6เออ มันไม่ได้จริงๆอืม
มันน้อยนะปริมาณนะรสชาติโอเค
อ่า
กุ้งแข็งแล้วกุ้งไม่หอมกุ้งพวกนี้ไม่หอม
อ่าใช่ใช่
แล้วแข็ง แล้วจะกินกระโดดมานี้ครับทุกคนครับ
นี่
ความหวังใหม่ของเรา ตัวนี้ปริมาณปลาหมึกดีมากแล้วชิ้นแบบไม่ใช่เล็กนะคุณเนี่ยเอาดูเด็
<laughs>
อย่างนี้อ่ะ อย่างนี้อ่ะเยอะนะเยอะนะถือว่าโอเคนะสำหรับราคา37 บาทอ่ะ
ใช่
กินเลยทุกคนถั่วฝักยาวยังไงผมไม่ตัดคะแนนเรื่องนี้อยู่แล้ว
รสชาติกะเพรามัน drop ลงมานิดนึง
กะเพราอ่ะส่วนใหญ่ผมจะให้8ให้9ตลอดนะถ้าเป็นกะเพราอ่ะแล้วมันไม่ได้โดนตัดคะแนนตัวอื่นนะแต่อันนี้รสชาติกะเพรา
อ่าใช่
drop ครับ
มัน drop ลงมา
มันอาจจะโดนความน้ำในตัวปลาหมึกกบมันหรือไงไม่รู้ยังไงเหมือนกันนะเนี่ยไม่ถึง40
อืม
บาทคุณได้กินปลาหมึกแบบเนี้ยคุณ
โหได้ปลาหมึกเยอะอืม
เนี่ยปลาหมึกเนี้ยคุณ
ใช่
เนี่ยปลาหมึกแบบเนี้ย ผมว่าโอเคผมบวกรวมๆกันเข้าไปนะความคุ้มค่าผมให้ 8
อืม
หนู8เท่าที่รักเลย
บน
7.5แล้วกัน
5นะ
อ่า
ก็ถือว่า B บวก
อ่า B บวก
B บวกกำลังจะขึ้นเกรด4แล้ว
อ่าใช่
รีวิววันนี้ผมว่าคะแนนค่อนข้างดีนะ
ดี
ถ้าหยิบทุกตัวมาหยำๆรวมกันเนี่ยผมว่าคะแนนค่อนข้างสูงนะ
โอ้ยโอเคเลยแหละ
น่าจะเป็นประมาณ B บวกแล้วก็ปริมาณโอเค
ครับผม
สำหรับค่าครองชีพปัจจุบันครับในราคาไม่เกิน40
อ่า
บาทเนาะ
ใช่
แล้วก็สำหรับเมนูที่ชนะเลิศ
ครับผม
ใน คอนเทนต์ข้าวกล่องราคาถูกของ 7-Eleven ขึ้นไว้ตรงนี้เลยครับทุกคนครับเอ้ย
อ่า
เอาผมคร่าวๆประมาณนี้ครับใครดูแล้วชื่นชอบอะไรยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยแล้วผมเอาให้อาจารย์หมิงอยู่ไม่ได้
แล้วก็มาคอมเมนต์อีกครั้ง
ไปแล้วคลิปหน้าไปเลยยังไงฝากติดตามด้วย
ครับผม